เดินเข้ามาดูตลาดขายของมือสองนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ ของเก่าของโบราณพระเครื่องนะครับ มีหมดนะครับผม
อย่าโยนอย่าโยนไปวางใน ข้างในนี่
มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ อืมอุปกรณ์กีฬา เฟอร์นิเจอร์เยอะเลยวันนี้ ดูครับ สีก็มีนะครับวันนี้ จะวางกันสเปะสปะไปหมดเลยครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ดูของเก่าครับ ของเก่าของโบราณ รูปเลิบบานเลยครับวันนี้ วันนี้มีโต๊ะหมู่บูชานะครับ ดอกบัว ดอกบัวเท่าไหร่พี่ สี่สิบอะครับ สี่สิบครับ หวานเจี๊ยบครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ ดอกบัว
ร้อนใช่ไหม
เพื่อนๆรู้ไหมครับ ดอกบัวที่ไหน เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ ว่าดอกบัวที่ไหน อืม มีของให้เลือกเยอะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ ครับ ต่อครับ คนเยอะนะครับผม ตลาดขายของเก่าครับ กางเกงยีนก็มีนะครับ ต้องดูเป็นนะครับ อืมพวกเทปเพลงเก่าๆนี่ถ้าใครดูเป็นก็มีราคานะครับผมว่าแต่ผมไม่เก่งนะ เสื้อผ้าก็มีครับ เยอะแยะหมด ครับผมได้มาอีกสองรายการนะครับผมอันนี้เป็นพระมหาสุรศักดิ์นะครับกำลังมาแรงเลยนะครับนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเอี่ยมนะครับข้างในเป็นพระเนื้อผงครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผมแบ่งปันกันนะครับขอบคุณนะครับผม